สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์เรื่องพระมาลัย วันนี้เสนอในตอนที่หกแล้วนะคะ ในตอนที่แล้ว เมื่อพระมาลัยได้เล่าให้พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร หรือในเนื้อเรื่องบางช่วงใช้ชื่อว่าพระไมตรีนะคะ พระมาลัยท่านได้เล่าความเป็นอยู่ของคนบนโลกมนุษย์ ให้พระโพธิสัตว์ฟังแล้ว ท่านก็ให้พระมาลัยเล่าต่อว่า คนที่ทำบาปนั้นทำอะไรกันบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ทำผิดศีลห้านั่นแหละค่ะ ฆ่าและทำร้ายสัตว์หรือคน เอาของผู้อื่นมาเป็นของตัว ประพฤติผิดลูกผิดเมียผู้อื่น โกหกมดเท็จ เสพของมึนเมา เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ฟังแล้ว ท่านก็รับสั่งกับพระมาลัยให้ไปบอกแก่ชาวมนุษย์ว่า พวกที่ทำบาปหยาบช้าด้วยการผิดศีลผิดธรรม จะต้องรับกรรมในนรกเป็นเวลายาวนาน และไม่มีโอกาสได้เกิดในยุคของท่านแน่นอน หากใครต้องการจะเกิดทันยุคของพระศรีอาน ต้องมีความเมตตาต่อสัตว์โลกที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย หมั่นทำบุญกุศล ให้ทานและถือศีลภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมตามกาล พิจารณาให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อสร้างบารมีให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง และควรละกรรมชั่วทุกประการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ มาลัยรับโองการตามคำท่านซึ่งเห็นดู ปราณีชาวชมพูให้เขารู้คำตามหลัง อันหนึ่งชาวชมพูทุกกองหมู่จะใคร่ฟัง เออพ่อซึ่งพ่อสั่งมิได้พลั้งอย่าสงสัย บพิตรรูปจะบอกแก่ราษฎรอย่าร้อนใจ จะว่าพระเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าสั่งมา อันหนึ่งชาวชมพูเขาชื่นชมใจปรีดา ใครชมบารมีตาได้ศรัทธาเพิ่มเติมไป อหนึ่งโสดบพิตรตรัส ซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายใน ได้พบพระเมตไตรจะกราบไหว้ถามโดยเดา บพิตรพระศรีอานผู้เป็นปราชญ์โฉมลำเภา เท้าเสด็จมาโปรดเราในขณะคณะใด ครั้นเมื่อรูปจะบอกภายในนอกหายสงสัย พระจะไปคณะใดขอพระแจ้งตามลำเนา บพิตรจงบอกให้รูปจะได้บอกแก่เขา ให้แจ้งตามลำเนาเมื่อพระได้สัพพัญญู พระจะตรัสในคณะใดขอบพิตรได้เอ็นดู เทศนารูปพ่อรู้คดีนั้นให้แจ้งใจ เมื่อเขาจะถามรูปรูปจะบอกจะแก้ไข ให้รู้อัจฉาสัยเมื่อท่านไปตรัสเป็นพระ พระศรีอานขานต่อไปพระมาลัยใจสดะ เมื่อข้าจะเป็นพระมิได้ละบทวินัย ข้าแต่พระเถรเจ้าจะบอกเล่าให้เข้าใจ เมื่อข้าจะลงไปชนบทไซในชุมพู เมื่ออยู่ในศาสนาโคตมะเจ้าเศร้าหมองอยู่ เราคิดน่าเห็นดูชาวชมพูจะเรียงไป ฝูงชนทั่วทั้งหลายล้วนใจร้ายบาปเหลือใจ จะทำบุญนั้นไซน้อยถอยไปยิ่งนักหนา ขี้คร้านรักษาธรรมผลศีลนั้นบ่นำพา ทำบาปเป็นหยาบช้าบารมีตาไม่ชื่นบาน ยุ่งหยาบทำบาปยิ่งทั้งชายหญิงพ้นประมาณ มิใครได้ทำทานทุกถิ่นฐานไม่ละอาย พระแม่บังเกิดเกล้าเขานั้นเล่าคิดปองหมาย เลี้ยงเป็นเมียสบายทั้งหญิงชายไม่อดสู แม่ป้าและแม่น้าลอบคบหาทำเป็นชู้ ทำไม่ให้ใครรู้ไม่อดสูตนเลี้ยงเอง พี่สาวแลพี่บ่าวแกล้งเยาะเย้าทำเป็นเพลง ทำชู้ไม่กลัวเกรงเลี้ยงกันเองไม่กลัวอาย หญิงชายหมู่พวกนี้ร้ายพ้นที่ทำวุ่นวายโอหังหาฟังไม่ไม่มีอายเท่าเกสี ลูกเลี้ยงเอาเป็นเมีย ไม่ให้เสียชาติอื่นมี หญิงชายไม่บัดสี เอาดังนี้คือเดรัจฉาน ไม่คิดขอลูกสาวท่าน เลี้ยงกันชื่นบาน มัวเมาสงสารลูกเอง หญิงชายใจวุ่นครุ่นเครง มิได้กลัวเกรง ลูกเองควรสมาคม เสพด้วยแม่เลี้ยงแม่นม ทำการอาจม สมาคมด้วยพี่สะใภ้เอง ทั้งหญิงทั้งชายโฉเฉง เจ้ากรรมทำเพลง พัลวันกันเองอลวน ลูกหลานเอาเป็นเมียตน ไม่คิดกุศล ทุรนคือสัตว์เดรัจฉาน ฝูงชนในโลกสงสาร อายุบ่มินาน พลันสิ้นชีวิตวายชน ครั้นตายตกนรกทุกทน เจ็บหนักอดักดล เพราะตนเป็นคนอาธรรม ทนนรกอยู่ยืนนับกัน เพราะตนโมหัน เลี้ยงแม่ตนนั้นแลหนา ลางหญิงเอาชายรักษา ครั้นเติบขึ้นมา ปรารถนามาเอาเป็นผัว ลางชายรักหญิงเมามัว เอาเป็นลูกตัว ครั้นแล้วทำชั่วเป็นเมีย หญิงชายครั้นวายชนเสีย เพราะบาปทำเยีย ลามลนเพราะเมาตัณหา ไปตกนรกนานช้า เพราะกรรมตัณหา มารยาใจร้ายอกุศล มิได้เกรงพ่อแม่ตน เสพด้วยกามกล เป็นอันอลวนไปมา บาปหนักอัปลักษณ์นักหนา อายุถอยมา จากร้อยปีตราถอยลง เป็นกันดังนี้ใจตรง แต่งตามพุทธพงศ์ทศพลพระเจ้าเทศนา ในคัมภีร์พุทธฎีกา ไขอัดออกมา แต่ในพระอภิธรรม ผู้ใดไม่ได้เกรงกรรม รู้แล้วจึงทำ ตกต่ำอยู่ในอบาย ผู้ใดกลัวบาปพลันหาย เดชะขนขวาย จิตตั้งฝังไว้อบายราน ตัดบาปอย่าได้พบพาน เจริญกรรมัฏฐาน คิดอ่านสร้างพระพุทธคุณ จำเริญนิจการเพิ่มพูน หายบาปหมดสูญ เขามูลทั้งสืบบาปกัน อายุนั้นน้อยทุกวัน ถอยลงสิ้นกัน แต่สิบปีนั้นพลันตาย เด็กนั้นสี่เดือนหญิงชาย กล่าวขอขนขวาย ฝักฝ่ายเอาเป็นเมียผัว เด็กหญิงสี่เดือนมิชั่ว สืบคว้าหาผัว ชายสี่เดือนตัวหาเมีย ครั้นถึงห้าเดือนมิเสีย ทั้งผัวทั้งเมีย เกิดลูกสี่เดือนสู่กัน บาปกรรมทั้งนี้พัลวัน ชีวาอาสัน กรรมนั้นสิ้นกันม้วยมอน บาปกรรมทำทั้งดินดอน เล็กเท่าลูกอ่อน เกิดได้สี่ปีห้าปี ช้างม้าโคกระบือมากมี เล็กทั่วธรณี ก็ถอยน้อยลงกันมา ฝูงชนเบาบางบ่มิคลา เดียรฉานนานา ทิสามีมากอนันต์ ฝูงคนนี้ใจอาถรรพ์ จะเกิดฆ่าฟัน รบพุ่งแทงกันมรณา สำคัญว่าเนื้อนั้นหนา ชิงกันภักษา เนื้อแห่งชื่อมัคคสัญญี ท่อนไม้กลับกลายทั้งนี้ เป็นอาวุธที่มีอิทธิฤทธิ์เกรียงไกร ไล่แทงฆ่าฟันกันไขว่ ตายมัวปราลัย ดูไปเต็มในธรณี ฆ่ากันม้วยมุดสุดชี เต็มพื้นปัตตภี ซากผีทั่วทั้งสากล ผู้ใดไปเล่นแต่ละคน ลำบากกายตน อลวนซ่อนโคนพฤกษา ผู้นั้นรอดจากมรณา เพราะอยู่เอกา เอโกตโมดคนเดียว อยู่สองสามคนฉุนเฉียว ฆ่าฟันบัดเดียว ตนนั้นก็ตาย ท่านนั้นก็ตาย ถ้าอยู่ผู้เดียวจะคลาย รอดจากความตาย เพราะเร่งจำศีลภาวนา ฆ่ากันเจ็ดวันคืนมา ตายสิ้นโดยตรา ชีวาบ่อรอดอยู่สอง ฝูงคนทั้งหลายมุ่งมอง ชวนกันปกครอง ซึ่งตนได้รักษาศีล เดชะสมภารปวัตทิน ตั้งเมฆรอบสิ้น ฝนตกทั้งเจ็ดราตรี ซากผีลอยในชลที ทั่วท้องธรณี เป็นบริสุทธิ์หมดใส แต่นั้นฝูงคนตามลงใจ จำเริญขึ้นไป เพราะได้ตั้งใจภาวนา เพราะตั้งความเพียรมา เพราะบุญภาวนา จำเริญอาตมาขึ้นไป หาฝนตกลงรถใน เจ็ดวันบ่อใคร ดับลามกเม็ดสูญหาย หาฝนกฤษณาเล่าไซ ตกลงมากมาย ก็ดับกลิ่นอายบัดใจ หาฝนตกเจ็ดวันใน เพื่อจะให้ชื่นใจ ในเรื่องในรุงพุงรอง หาฝนแก้วแหวนเงินทอง ตกลงแถวทอง สมปองครบถ้วนเจ็ดวัน หาฝนข้าวสารตกพลัน ถ้วนทั้งเจ็ดวัน ครบครันทั่วทั้งสากล เกิดเป็นอาหารฝูงคน ได้เลี้ยงชีพตน ได้สร้างกุศลสืบไป หาฝนเม็ดข้าวน้อยใหญ่ ตกเจ็ดวันใน เกลื่อนไปทั่วทั้งธรณี เพื่อจะให้เกิดในโลกี ชมพูทวีปนี้ เดชะบารมีภาวนา ฝนตกลงทั้งเจ็ดหา แต่ละหานั้นหนา ละหาครบทั้งเจ็ดวัน เดชะพระสูตรวินัยทัน ฝูงชนทั้งนั้น หาซึ่งจะทำพ้นไป เดชะในธรรมล้ำใจ ลุกยืนขึ้นไป ปีหนึ่งไปถึงสิบปี สิบปีถึงยี่สิบปี มิได้หมองสี ถึงสามสิบเจริญผล ลูกคนสามสิบปี ยืนอยู่ดีเร่งแผ่ผล ยืนสี่สิบปีบัดดล ก็รีบก็รนภาวนา ลูกคนสี่สิบปี เป็นสุขีในโลกา ยืนห้าสิบพรรษา เร่งทำบุญสร้างสมภาร ลูกนั้นห้าสิบปี อยู่สวัสดีได้สำราญ ยิ่งยืนขึ้นประมาณ ได้หกสิบพระพรรษา พ่อแม่หกสิบปี ลูกนั้นได้ยืนยิ่งกระหวา ได้เจ็ดสิบพระพรรษา เพราะจำเริญพระไมตรี พ่อแม่ยืนถึงเก้า ลูกนั้นเล่ายืนร้อยปี เดชะแผ่ไมตรี สร้างบารมีได้เมตตา พ่อแม่ยืนร้อยปี ลูกก็ยืนยิ่งกระหวา สองร้อยพระวสา เพราะภาวนาพรหมวิหาร พ่อแม่ยืนสองร้อย ลูกมิน้อย ยืนยาวนาน สามร้อย สี่ร้อยประมาณ ห้าร้อยท่าน ยืนถึงพัน พ่อแม่ยืนพันปี ลูกนั้นดี ยืนขึ้นครัน ได้ถึงห้าหกพัน จำเริญทัน พรหมวิหาร พ่อแม่ยืนหกพัน ส่วนลูกยิ่งยืนนาน เจ็ดพัน แปดพันท่าน ยืนประมาณถึงหมื่นปี ถึงแสนถึงล้านโกฏ ยืนได้โสด จำเริญศรี ฝูงชนทั้งหลายนี้ บ่รู้ที่จะมรณา จะนับไม่รู้แมน ร้อยพันแสน ห้าโกฏตรา ฝูงชนในโลกา ยืนเท่าถึงอสงไขย ฝูงชนในชมพู ชื่นชมอยู่เป็นสุขใส สบายคลายพระทัย ไม่รู้จักอนิจจา ฝูงสัตว์ในสากล บ่รู้ตนว่ามรณา พลั้งลืมประมาทว่าจะภาวนาหาไม่เลย ว่าเราอยู่สนุก บ่ได้ทุกข์ แต่ชมเชย เราท่านทั้งหลายเอ่ย จะทำบุญนั้นเยี่ยงใด แต่นั้นอายุเขาค่อยบรรเทาถอยน้อยไป จากแต่อสงไขยรวดเร็วไวไปทุกวัน ว่าหนอคนทั้งหลายก็พิปรายเจรจากัน มิรู้ที่จะทันต่างคิดกันอย่าสงสัย ว่าหนอคนผู้ตายหาเห็นไม่เป็นฉันใด ความไข้เป็นไฉนเราอยู่ใจแล้วท่านอา ฉันได้ว่าทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ไข้ตายไฉนหนา เราเกิดมาไม่เคยเห็น ซึ่งมีบ่อเที่ยงทัน เราทั้งนั้นไม่เคยเป็น ถึงตายไม่เคยเห็น เราอยู่เย็นเป็นสุขสบาย ในเมื่อหมู่ฝูงชนพลั้งลืมตนทั่วทั้งหลาย จึงไข้ถึงพลันตายให้พลัดพรายจงจากกัน อายุนั้นก็ถอยยิ่งเรียวน้อยไปทุกวัน เพราะตนประมาทนั้นถอยลงพลันจากอสงไขย ถอยลงมาถึงล้านถึงโกฏฐานน้อยลงไป ถึงแสนแม่นแก่ใจน้อยลงไปถึงหมื่นปี ฝูงสัตว์ตั้งอยู่นานพระศรีอานไมตรี เสด็จลงมานี้โปรดปราณีสัตว์ทั้งหลาย